บทความเรื่อง ถ้าขจัดความไม่รู้แล้ว คนตาบอดจะทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดไว้ ปัจจุบันเทคโนโลยีมาไกลกว่าที่หลายคนคาดไว้ จากสมัยยังเด็ก โทรศัพท์ตู้หยอดเหรียญมาเป็นโทรศัพท์บ้านแบบหมุนและปุ่มกด จนกระทั่ง mobile phone โทรศัพท์เคลื่อนที่ที่แพงแสนแพงเข้ามา ระยะใหญ่มากกว่าที่จะราคาเข้าถึงได้กับทุกคน และกว่า 10 ปีที่ผ่านมา การมาถึงของสมาร์ทโฟนก็ก้าวเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไป ต่อจากนี้เทคโนโลยีก็คงจะก้าวต่อไปอย่างต่อเนื่อง ไม่มีการหยุดรอใครที่ก้าวตามไม่ทันอย่างแน่นอน ผมเองเป็นคนตาบอดตาใสคนหนึ่ง เกิดมาในยุค 80 90 หมายเหตุ ดวงตาภายนอกปกติครับ แต่จอตาเสื่อมไปแล้วครับผม จากไม่รู้จักการเข้าถึง เริ่มมารู้จักและเรียนรู้ ต่อมาใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน จนมาถึงการทำงานโดยได้มาร่วมแบ่งปันความรู้กับทาง 1414 Plus ในบริการหมอคอม ที่สายด่วนหมายเลข 1414 ในสังคมบ้านเรา ความเข้าใจในการใช้งานเทคโนโลยีสำหรับคนตาบอดนั้นในมุมมองคนทั่วไป มีทั้งท่านที่ทราบว่าเดี๋ยวนี้คนตาบอดสามารถใช้งานได้แล้วนะ รู้ด้วยว่าเพราะอะไรถึงใช้ได้และสามารถแนะนำญาติหรือคนรู้จักว่ามีตัวช่วยเหล่านี้แล้ว แต่ก็ยังมีคนส่วนใหญ่อีกเยอะมากที่ยังไม่ทราบหรือเห็นเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่คนตาบอดสามารถใช้สมาร์ทโฟนได้ อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันคนตาบอดในประเทศไทยตามข้อมูลจากทางภาครัฐ มีคนพิการที่เป็นผู้พิการทางสายตาลงทะเบียนประมาณ 200,000 ราย โดยกว่า 10 ปีมาแล้ว ที่บริการหมอคอม 1414 Plus เปิดบริการให้คำปรึกษาทางด้านเทคโนโลยีที่คนตาบอดเข้าถึงและใช้งานได้สำหรับคนตาบอดผ่านสายด่วนหมายเลข 1414 ปัจจุบันให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 4.00 ถึง 12.00 น. ในเมนูหลักให้กด 9 และกด 1 และมีการทำสื่อการเรียนรู้ด้วยตนเองในรูปแบบเสียงและวิดีโอผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อเผยแพร่ให้ครอบคลุม จากที่เล่ามานั้นผมเห็นถึงพัฒนาการของเพื่อนๆคนตาบอดเรียนรู้และปรับตัวให้ก้าวทันกับเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน อายุใช่อุปสรรคหรือไม่ เป็นคำถามที่หลายท่านที่เพิ่งมาสูญเสียการมองเห็นในภายหลังต้องยอมรับและปรับตัวมากกว่าน้องๆที่เป็นตั้งแต่กำเนิด แต่ก็ไม่เสมอไป อายุคือตัวเลขที่เรานั่งนับกันเท่านั้นสำหรับผม ผมรู้จักกับหลายท่านที่อายุไม่ใช่อุปสรรค แต่อุปสรรคอยู่ที่ค่าครองชีพและความไม่รู้โดยส่วนใหญ่ ค่าครองชีพคือเงินนะครับมีหรือไม่ที่จะจับจ่ายซื้อหาสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์เทคโนโลยีที่เข้าถึงได้มาใช้งาน ความไม่รู้แบ่งเป็นความไม่รู้จากตนเอง ที่คนตาบอดท่านนั้นไม่ได้ติดตามข่าวสาร ไม่ได้เข้าสังคม โดยเฉพาะสังคมกลุ่มเฉพาะของคนตาบอด มีหลายหน่วยงานเช่นสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย มูลนิธิคนตาบอดไทย โรงเรียนสอนคนตาบอดต่างๆวิทยาลัยราชสุดา เป็นต้น หรือง่ายที่สุดครับสายด่วนหมายเลข 1414 นี่คือสายด่วนที่รวบรวมข่าวสารความรู้สำหรับคนตาบอดโดยตรงที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเรารู้เราจะพบว่ามีหนทางที่เดินต่อได้ ทางมันไม่ได้ตันหนักต้องมาช่วยกันขจัดความไม่รู้กันด้วยการบอกต่อสิ่งเหล่านี้ ต่อมาคือความไม่รู้จากครอบครัวและคนรอบรอบตัวคนตาบอด หลายครอบครัวคิดเองว่าเราสามารถดูแลลูกหลานหรือผู้สูงอายุที่เป็นคนตาบอดเองได้ นั่นก็จริงในช่วงเวลาที่ท่านอยู่หรือมีเงินทองเพียบพร้อม แต่ลองมองในอีกมุม ถ้าวันหนึ่งท่านไม่อยู่ เนื่องด้วยอะไรก็ตาม คนตาบอดจะอยู่เองได้หรือไม่ ถ้าวันนั้นมาถึง แต่ถ้าเราเตรียมพร้อมไว้ทั้งความรู้ทั้งการใช้ชีวิตประจำวันการใช้งานสมาร์ทโฟนและเทคโนโลยีที่คนตาบอดใช้งานเองได้ โทรศัพท์ได้เอง เดินทางไปไหนมาไหนด้วยรถสาธารณะได้เอง เรียกผ่าน Grab LINE MAN Bolt หรืออื่นใดก็ตามได้เอง ซื้อของใช้อาหารรับประทานได้เอง จะไปซื้อเองหรือจะซื้อออนไลน์ผ่านแอป Lazada Shopee Grab LINE MAN Tops Lotus Makro 7-Eleven และอื่นๆ อีกมากมาย ทำธุรกรรมได้ด้วยตนเอง โดยเฉพาะผ่านแอปธนาคารต่างๆ คนตาบอดก็จะดูแลความเป็นส่วนตัวตัวเองได้ด้วย ปัจจุบันก็เริ่มมีงานที่ทำแบบออนไลน์เข้ามามากขึ้น และมีงานที่คนตาบอดสามารถทำได้ ดังนั้นถ้าเราเรียนรู้เข้าใจเทคโนโลยีก็มีรายได้จากการมีงานทำ เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้อีกทาง ผมอยากให้ท่านส่งต่อเรื่องราวเหล่านี้ไปยังทุกๆ คนให้รู้ เพราะยังมีคนตาบอดอีกมากที่ยังเข้าไม่ถึงความรู้ต่างๆ ที่มีอยู่ในการพัฒนาตัวเขาให้กลับมายืนในสังคมได้อย่างมั่นใจอีกครั้ง มาช่วยกันขจัดความไม่รู้ ขจัดความมืดมิดนั้น สร้างความเข้าใจร่วมกันปั้นฝันให้กลับมา ถ้าขจัดความไม่รู้แล้ว คนตาบอดจะทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดไว้